สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาทำการทดสอบทดลองนะครับแอมป์จิ๋วที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวเล็กนะครับ ZK-502MT นะครับ ตัวนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ ส่วนเจ้าตัวที่ซื้อมาพร้อมกันเป็น ZK-MT21 ตัวนั้นจะเอาไปใช้อย่างอื่น วันนี้ยังไม่ทำการทดลองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเจ้าตัวแอมป์เล็กนะครับ กับชุดลำโพงที่เพิ่งประกอบเสร็จเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็นลำโพงตู้ชั้นเก็บของนะครับ เอามาตัดแล้วก็เจาะรูใส่ลำโพงประกบเข้าไปนะครับ เป็นดอกซับ4นิ้วนะครับ ดอกซับ4นิ้ว2ดอกนะครับ แล้วก็ข้างบนเป็นลำโพง USB นะครับ เสียบคอมพิวเตอร์เดิมนะครับ ปัจจุบันไม่ได้ใช้ตัดสายต่อขนานออกมาเป็นลำโพงซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะตัวแผ่นโซลาร์เซลล์นะแผ่นนี้นะครับ เป็นแผ่น 18 โวลต์นะครับ 30 วัตต์นะครับ จะทำการทดสอบทดลองกับตัวแอมป์จิ๋วนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อดูว่าการประหยัดแล้วก็การให้เสียงนะครับ เหมาะสมกับแผง 30 วัตต์แผ่นนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเจ้าตัว MT21 นะครับ เดิมผมเคยต่อใช้งานทดสอบทดลองกับแผงแผ่นนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเปิดดังๆนะครับ ไฟจากแผงไม่พอนะครับ จะทำให้แอมป์ตัดนะครับ เดี๋ยวจะมาลองกับแอมป์ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ชุดลำโพงตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ได้นะครับ ก็จะพิจารณาติดกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่ากลับไปอยู่บ้านทำเกษตรนะครับ ชุดนี้นะครับ อยู่ที่เล้าไก่นะครับ หรืออยู่ที่เถียงนานะครับ ก็น่าจะฟังเพลิดเพลินดีนะครับ ก็ต่อไปก็จะทำการแกะนะครับ อุปกรณ์ข้างในแล้วประกอบ แล้วก็ต่อสายทดลองเสียงกับชุดนี่ก่อนครับ ชุดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยเอาแผงนะครับ มาต่อตรงแล้วก็ทดสอบทดลองเปิดอีกทีนึงนะครับ ฝากติดตามดูนะครับ ครับ เดี๋ยวพามาแกะกล่องนะครับ ดูว่าข้างในมีอุปกรณ์ประกอบยังไงบ้างนะครับ เจ้าตัว MT21 ครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ วันนี้มาดูเจ้าตัว ZK-502MT ตัวนี้นะครับ แกะกล่องออกมานะครับ อุปกรณ์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คล้ายเดิมทุกๆรุ่นนะครับ ก็มีแผ่นบอร์ดนะครับ ฝาบนล่างนะครับ ฝาบนล่าง แล้วก็ปุ่มปรับ volume แล้วก็มี heatsink อยู่ข้างนอกด้วยครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะทำการประกอบนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้ มีเศษตะกั่วโผล่ขึ้นมานะครับ ใส่ขายึดฝาไม่ได้นะครับ ต้องตัดออกนะครับ ตัดออกก่อนนะครับ ครับก็หลังจากประกอบเสร็จนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวแอมป์จิ๋วตัวเล็กตัวนี้นะครับ ก็มีปรับเสียงแหลมนะครับ เสียงเบสนะครับ แล้วก็ power ปิดเปิดแล้วก็เพิ่มเสียงนะครับ ข้างบนนะครับก็มี label นะครับ เขียนไว้ว่า 502MT นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นไฟ DC นะครับ 9 โวลต์ถึง 24 โวลต์ครับ สเปคที่รับได้นะครับ แล้วก็มีต่อลำโพงนะครับ ซ้ายขวานะครับ รุ่นนี้ไม่มีซับวูเฟอร์นะครับ แล้วก็มีสัญญาณAUX in นะครับ ด้านหลังก็ทั่วไปนะครับ ก็บอกรุ่นนะครับ บอกสเปคนะครับ เป็นกินไฟ 3 แอมป์นะครับ แล้วก็บลูทูธ 5.0 นะครับ 2 channel นะครับลำโพง 4-8 โอห์มนะครับ 15-100 วัตต์นะครับ นี่ก็เป็นเจ้าตัวเล็กนะครับที่เพิ่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวให้ดูเทียบนะครับกับตัวที่ผมเคยมีก่อนหน้านะครับ นี่นะครับ ให้ดูเทียบขนาดนะครับ ตัวนี้เป็น Wuzhi นะครับ ZK-MT21 นะครับ ดูขนาดนะครับ นี่ จริงๆตัวนี้นะครับ หน้าปกที่ซื้อมาก็เป็น Wuzhi นะครับ แต่ว่าพอได้ของมานะครับไอตัวแผ่นด้านบนเนี่ยไม่มีคำว่า Wuzhi นะครับ นี่นะครับ ดูขนาดนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นรุ่นพวกนี้นะครับ จะมีเรื่องของซับวูเฟอร์ด้วยนะครับลำโพงซ้ายขวาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น TB21 นะครับ ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกทีนึงครับ อันนี้ก็เป็นตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวจะทำการต่อสายนะครับ แล้วก็ทดสอบทดลองฟังเสียงดูนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ต่อสายเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับลำโพงซ้ายขวาขนานนะครับ sub กับเจ้าตัวลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับเข้าด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็แจ็ค power นะครับ สเปค9ถึง24 โวลต์นะครับ ตอนนี้ผมต่อกับแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ คู่นี้นะครับ ต่อบวกลบกับไฟแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ ก็จะทำการเปิดทดลองดูนะครับ เปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ power เปิดนะครับ เปิดติดแล้วนะครับ เปิดไว้ตรงกลางก่อนนะครับ นี่นะครับ ไฟสีน้ำเงินติดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ บลูทูธเป็นชื่อนี้นะครับ WZ 5.0 นะครับ เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปิดทดสอบทดลองดูนะครับ ครับก็หลังจากที่เชื่อมต่อบลูทูธเสร็จนะครับ ผมจะทำการเปิดทดสอบทดลองเสียงให้ฟังนะครับ เพลงที่เปิดวันนี้ก็คือเดชาชาแนลนะครับลายพินนะครับ เปิดทดสอบนะครับ มาดูที่แอมนะครับ ตอนนี้แอมนะครับ ตัวปรับเสียงกลางเสียงแหลมนะครับ ยังไม่ได้เปิดขึ้นนะครับ เบสก็ยังไม่ได้เปิดขึ้นนะครับ เพิ่ม power ไปที่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ นี่นะครับ เพิ่มเสียงเบสนะครับ เสียงเบสที่ลำโพงนะครับ เพิ่มเสียงแหลมนะครับเสียงแหลม ปรับเสียงประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิด power นะครับให้ดังที่สุดนะครับลองดูนะครับ ก็เสียงประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการต่อเปิดจากแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับซึ่งมันก็มีหลายลูกนะครับ ตรงนี้นะครับกำลังไฟคงจะเพียงพอนะครับ แล้วก็เจ้าตัวแอมป์นะครับก็สามารถเปิดกับชุดดอกนี้นะครับได้สบายนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อกับแผงตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองอัดเสียงเต็มๆดูว่า ไฟจากแผงนะครับจะพอไหมนะครับแล้วก็ไอตัวนี้จะประหยัดไฟแค่ไหนนะครับมาดูนะครับ ครับจากแอมชุดเดิมนะครับลำโพงชุดเดิมนะครับผมได้ต่อสายมาใหม่นะครับ สายไฟนะครับจากเดิมที่เป็นแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ผมเดินสายนะครับ ต่อตรงนะครับ ไปที่แผงโซล่าเซลล์นะครับ นี่นะครับสายเดินไปนู่นนะครับ แผงโซล่าเซลล์อยู่ตรงนั้นนะครับ แดดวันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยดีนะครับมีเมฆคลุมเครือนะครับ แดดไม่ค่อยแจ่มไม่ค่อยใสนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ10 โมงนะครับผมจะลองเปิดทดสอบเสียงให้ดูนะครับ มาดูกันว่า1แผงนะครับ30 วัตต์ 18 โวลต์ครับต่อตรงนะครับกับแอมป์ตัวเล็กตัวนี้นะครับ 502 MT นะครับเสียงจะเป็นยังไงนะครับ เสียงใช้ได้เลยนะครับ โน่นครับแผงนะครับ แผงอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับกับ แอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับ นี่นะครับ 502MT นะครับ รุ่นประหยัดไฟนะครับ กับลำโพงนะครับ 10 นิ้ว4 นิ้ว 2 ตัวนะครับ แล้วก็ลำโพง USB นะครับ ก็สรุปนะครับ แอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับ 502MT นะครับ ตัวเล็กสุดนะครับ ก็เปิดได้กับแผง 18 โวลต์ 30 วัตต์นะครับ ลำโพง 4 นิ้ว 2 ดอกนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ลำโพงจาก USB ต่อคอมเดิมนะครับ ต่อซ้ายขวาขนานกันกับดอกซับนะครับ ก็สามารถเปิดฟังเพลงได้นะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ ก็มาฝากกันประมาณนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้ำสีวันนี้นะครับ เพียงพอแค่นี้ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ